สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับเว็บ GADZBOX เว็บ Gadget แนวใหม่นะคะ วันนี้แนทก็จะมาทำ how to อีกตัวหนึ่ง จริงๆ how to ตัวนี้แนททำไปหลายครั้งแล้วก็คือเป็นวิธีการนะคะ อัดหน้าจอบน iPhone ซึ่งวิธีเนี้ยที่แนทจะมาแนะนำกันก็จะเป็นวิธีที่อย่างแรกเลยก็คือฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร อย่างที่สองก็คือ เครื่องไม่จำเป็นจะต้อง เจลเบรก ข้อนี้ถือว่าแบบสำคัญเหมือนกัน อ่ะ โอเค เริ่มด้วย search ที่ Google นะคะ search คำว่า เนี่ยค่ะ AirShou พอ search มาแล้ว ลิงก์แรกเลยค่ะ มันจะเขียนว่า AirShou นะคะ จะเป็นเว็บเกี่ยวกับ Emu แล้วก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เลื่อนมาตรงที่มันจะมีภาพตรงนี้ขึ้นมานะคะ ที่เขียนคำว่า AirShou คลิกเข้าไปตรงภาพค่ะ ครั้งหนึ่ง คลิกตรงภาพ ขึ้นมาแล้วตรงที่เป็นรูปนะคะ เสร็จแล้วก็กด install ค่ะ มันจะขึ้น pop up ขึ้นมานะคะ แล้วก็บอกว่า install โอเค กลับไปที่หน้า home นะคะ มันก็จะมี pop up ขึ้นมาให้เราติดตั้ง โอเค ตอนนี้อยู่ใน process กำลังติดตั้งโอเค พอติดตั้งแล้วเรียบร้อยเนาะ เราก็เข้าไปที่แอปที่เขียนว่า AirShou ที่เราติดตั้งไป มันจะขึ้นมาบอกว่า เนี่ย แอปเนี้ยที่เราติดตั้ง เป็นแอปที่ไม่ได้ติดตั้งจาก App Store เชื่อถือได้หรือไม่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปเซตค่าที่ตั้งค่านะคะ จากนั้นเลื่อนไปคำว่าทั่วไปค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลย จะเจอตรงคำนี้นะคะ ใต้คำว่า วี พี เอ็น นะคะ จะมีคำว่าการจัดการอุปกรณ์ขึ้นมา อ่ะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวแถบขึ้นมาตัวนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราต้องมากดตรงนี้ค่ะว่าเชื่อถือ อ่ะ มันก็จะมี pop up ขึ้นมากดคำว่าเชื่อถืออีกครั้งหนึ่ง พอเชื่อถือแล้วก็กลับไปที่หน้า Home ค่ะ อ่ะ กดเข้าแอปอีกทีหนึ่ง ก็มี pop up ว่าแจ้งเตือนไหม โอเค แล้วก็กด continue ตัวแอปนะคะก็จะบังคับให้เราล็อกอิน เดี๋ยวแนทจะเลือกล็อกอินนะ แป๊บหนึ่งแนทจะเลือกล็อกอินผ่านเป็น Twitter โอเค เรียบร้อย ตอนนี้แนทก็ อ่า เมื่อกี้ล็อกอินผ่าน Twitter เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมา วิธี Record เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือกดตรงนี้นะคะ Record ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ชื่อไฟล์ได้ อ่ะ แนทจะพิมพ์ว่า test อ่ะ ถัดมา ตรงนี้เป็นการเซตค่านะคะ ว่าเราจะถ่ายเป็นแนวตั้งแนวนอน พลิกด้านบนด้านล่างอะไรอย่างนี้ อ่ะ แนททำเป็นแนวตั้งปกติก่อน อันนี้เป็นความละเอียดค่ะ ความละเอียดสามารถเลือกได้สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย อ่ะ แนทเลือกความละเอียดสูงสุดไว้ จากนั้นกด next ค่ะ ก็จะมี pop up ขึ้นมาว่า AirShou เนี่ยขอเข้าถึงตัวไมโครโฟนเรา แล้วก็ตกลง จากนั้นจะมี pop up ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ AirPlay ดังนั้นเราจะต้องเข้าไปเปิด AirPlay ค่ะ โดยสไลด์ด้านล่างขึ้นมา จะมี AirPlay ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ข้างๆ AirDrop คลิกเข้าไปค่ะ จะมี pop up AirShou ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ กดเสร็จ เลือกตรงนี้ค่ะ การสะท้อน อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้น อ่ะ อย่างนี้คือเริ่มบันทึกหน้าจอแล้วเนาะ อ่ะ งั้นแนทลองเทสเนาะ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นลองเป็นการทดสอบนะคะ ของโปรแกรมอัดหน้าจอของ AirShou นั่นเอง อ่ะ นี้ลองเลื่อนไปมา อ่ะ เดี๋ยวแนทลองอัดเกมเนาะ ว่าเผื่อเพื่อนๆจะแคสเกมว่าเสียงในเกมเข้าหรือเปล่า แต่ภาพมันจะเป็นแนวตั้งเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นะเซตเป็นแนวตั้งไว้ อ่ะ ลืมเปิดเสียงแป๊บนึง โอเค อ่ะ ตึง ตึง อ่ะ โอเคเนาะ เทสคร่าวๆ วิธีหยุดกลับไปที่หน้า Home หรือจริงๆหน้านั้นนะคะ ก็คือแถบมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหม ด้านบนแถบด้านบนมันจะเป็นสีแดงๆอยู่เนาะ เราก็ เอ่อ คลิกตรงแถบ อ่ะ มันจะเข้ามาที่แอป กด stop นะคะ อ่ะ สมมุติถ้าเพื่อนๆอยากดูเอ่อตัวคลิปที่เราเพิ่งอัดหน้าจอไปดูตรงไหน เห็นไหมคะ แถบด้านบนจะมีปุ่ม play อยู่ กดปุ่ม play เสร็จก็จะมีคลิปที่เราอัดไว้เนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการ test ในเครื่องก่อนเนาะ อ่ะ ตอนที่เรากด play เนี่ย มันจะขึ้นมามีให้กด play open in แล้วก็ save งั้นแนทขอ play ก่อน
อ่ะ อย่างนี้คือเริ่มบันทึกหน้าจอแล้วเนาะ อ่ะ งั้นแนทลอง test นะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น ลองเป็นการทดสอบนะคะของ โปรแกรมอัดหน้าจอของ AirShou นั่นเอง อ่ะ นี่ลองเลื่อนไปมา อ่ะ เดี๋ยวแนทลองอัด เกมเนาะว่าเผื่อเพื่อนๆจะ cast เกมว่าเสียงในเกมเข้าหรือเปล่า แต่ภาพมันจะเป็นแนวตั้งเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้แนทเซตเป็นแนวตั้งไว้ อ่ะ ลืมเปิดเสียงแป๊บนึง โอเค อ่ะ โอเคเนาะ test คร่าวๆ วิธีหยุด กลับไปที่หน้า home หรือจริงๆหน้านั้นนะคะ ก็คือแถบมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหม ด้านบนแถบด้านบนมันจะเป็นสีแดงๆอยู่เนาะ เราก็เอ่อคลิก ตรงแถบ อ่ะ มันจะเข้ามาที่แอป กด stop
อ่ะ โอเค ก็สมมติถ้าเรา test ในตัว iPhone อะ ถือว่าอัดโอเค เสียงชัดเจน แต่ว่าตัวเวอร์ชั่นที่แล้วที่แนท test ไปอะ มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า พอเอาเข้าคอมแล้วอะค่ะ คลิปที่เราอัดอะ เสียงมันขาดขาดหายหายๆเนาะ งั้นเดี๋ยวแนทลอง test เอาตัวคลิปตัวเนี้ย ลองเปิดจากคอมดู อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเวลาในการ port วิดีโอเข้าคอมแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค อันนี้แนท port คลิปจากตัว iPhone เข้าคอมแล้ว แนท port โดยวิธีการแชร์จากตัวแอปเลย แชร์ไปที่ตัว Drive ของ Google นะคะ แล้วก็ค่อยเซฟลงคอม คือแนทไม่ได้อัดหน้าจอเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆฟังเสียงจากตัวลำโพงเลยเนาะว่ามันเป็นยังไง มันได้ไม่เป็นเสียงจากในระบบ อ่ะ โอเค อันนี้แนทลองกด play เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะ
คือเริ่มบันทึก
ลอง test เนาะ นะคะ ตอนนี้ก็เป็น ลองเป็นการทดสอบนะคะของ โปรแกรมอัดหน้าจอของ AirShou นั่นเอง อ่ะ นี้ลองเลื่อนไปมา อ่ะ เดี๋ยวแนทลองอัด เกมเนาะว่าเผื่อเพื่อนๆจะแคสเกมว่าเสียงในเกมเข้าหรือเปล่า แต่ภาพมันจะเป็นแนวตั้งเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้แนทเซตเป็นแนวตั้งไว้ อ่ะ ลืมเปิดเสียงแป๊บนึง โอเค อ่ะ ตึง อ่ะ โอเคเนาะ เทสคร่าวๆ วิธีหยุด กลับไปที่หน้าโฮม หรือจริงๆหน้านั้นนะคะ ก็คือแถบมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหม ด้านบนแถบด้านบนมันจะเป็นสีแดงๆอยู่เนาะ เราก็
อ่ะโอเค ดูคร่าวๆแล้วกันแนทสรุปให้ว่า โอเคเลยเวอร์ชันนี้เสียงชัดเจน ไม่มีกระตุกไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ อ่า ต้องบอกว่า ถือว่าโอเค แต่มีข้อเสียนิดนึง อันนี้แนทเปิดเสียงดังมาก คือเสียงที่อัดมามันเบา ดังนั้นเวลาที่อัพอาจจะต้องเข้าโปรแกรมเพิ่มเสียงก่อน เพื่อให้เสียงมันอยู่ในระดับที่โอเคกว่านี้ ก็บอกก่อนนิดนึง ก็ตัวที่แนท test นะคะ แนท test กับตัว iPhone ห้า เอส แล้วก็เฟิร์มแวร์ iOS เก้าจุดสามจุดหนึ่ง เนาะ อ่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ อยากให้ไปโพสต์ถามที่แฟนเพจนะคะของ gadzbox dot com หรือที่ Nat Small Hand ก็ได้ เพราะว่าบางครั้งถ้าถามใต้คอมเมนต์ของ YouTube อะ มันอาจจะไม่แจ้งเตือน หรืออาจจะแบบแนทไม่เห็นก็เลยไม่ได้มาตอบเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะที่แฟนเพจ gadzbox dot com เนาะ แล้วก็ ถ้าติชมอะไรก็ติชมมาได้เลยเนาะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ